สวัสดีค่ะแม่แม่ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะคลิปนี้บอกก่อนเลยว่าเสียงอาจจะดังหน่อยแม่แม่ลดเสียงไว้เลยนะคะพอดีว่าเอ่อรถแมคโครน้อยเขาจะมาตักเอ่ออึลูกๆออกก่อนนะคะ อ่าเราได้คิวแล้วค่ะแม่แม่นะคะ ตักออกแล้วจะเป็นยังไงพ่อแสนสุขตกมันหนักขนาดนี้จะกระโดดใส่รถหรือเปล่ามารอดูกันนะคะ ตีตีมือแล้วค่ะเห็นไหมคะ น้ำมันไหลอาบแก้มวันนี้ถึงคางไหลลงมาป๊อกๆเลยแม่แม่ดูค่ะ น้ำมันไหลนะคะน้ำมันไหล นี่เราก็จะไปเอ่อ ตักบริเวณฝั่งน้องนางก่อนนะคะเพราะว่า มาถึงตักตรงพ่อจ๋าเลยไม่ได้ตอนนี้เขากำลังตื่น เขากำลังระวังตัวเองมากนะคะก็เลยต้องต้องต้องไปฝั่งลูกนางก่อนนะคะ อ่าแต่ลูกนางก็ก็ปกตินะคะปกติแต่ว่าพ่อจ๋าด้วยความที่เขาตกมันอยู่เขาอาจจะ ตื่นเต้นแล้วก็อาจจะ เนาะแม่แม่ค่ะ <laughs> ดูค่ะดมกลิ่นแล้วนะคะ ดมกลิ่นแล้วอ่าแต่ไม่กระโดดใส่รถเราก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ทางนี้ก็ อันนี้ฝั่งน้องนางก่อนนะคะ แล้วเอาไปไหนนะคะเอาไปลงสวนหญ้านะคะแม่แม่เอาไปลงสวนหญ้านะคะ เออ แมคโครน้อยไงแต่ก่อนหนูก็เป็นแมคโครน้อยไงลูก <laughs> แต่ก่อนหนูก็เป็นแมคโครน้อยอ๋อพอดีมีรถมาสองคันเขาเลยตกใจ มีรถคันใหญ่ด้วยไงมีรถคันใหญ่ด้วยอีกอย่างหนึ่งพ่อแสนสุขเขาตื่นด้วยนะคะ ปกติพ่อแสนสุขจะไม่ตื่นแต่ว่าเขาตกมันเขาก็เลยตื่นหน่อยนะคะเออ อ่ะลูกนางใจเย็นลูก ค่ะพอดีใส่รถรถ เอ่อเขาเรียกหกล้อใช่ไหมคะแม่แม่ใส่รถคันใหญ่นี้ไปเลยนะคะไปลงสวนหญ้าเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยว พอพี่ช่างเขาทำงานเนาะแม่แม่ค่ะ ก็มีกล้วยมาป้อนเด็กอ้วนด้วยเพราะว่า ไม่ไม่อยากให้เขากลัวมากนะคะเดี๋ยวเรามาดู พี่ๆเขาทำงานกันนะคะ มีแต่อืดมีแต่เศษหญ้าทั้งนั้นค่ะแม่แม่เราก็จะเอาไปลงสวนหญ้านะคะเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ นี่ แล้วก็จะไปคัดที่นู่นอีกทีนึงอันไหนที่เป็นเศษขยะเศษอะไรก็จะเอาทิ้งนะคะแต่ว่าก็จะไว้แค่ เอ่อ ต้นหญ้ากับอึของเขาเท่านั้นนะคะที่จะอยู่ในสวนหญ้านะคะ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่อไปเนาะแม่แม่ค่ะ โอเค เดี๋ยวก็คอยพี่เขา ตักไปนะคะ ตอนนี้ลูกนางกับพ่อจ๋าก็เริ่มแบบ รู้เรื่องแล้วนะคะ รู้ว่าเออรถเขามาทำงานมาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ตื่นไม่อะไรแล้วค่ะ นี่พ่อจ๋าก็ ก็ก็รู้นะคะ รู้ว่าเออมีรถมีอะไรมีคน เอ่อแปลกกลิ่นมาทำงานมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แม่เขาก็รู้แล้วนะคะ อืม ก็ถือว่า โอเค ปรับตัวได้เร็วนะคะ ไม่ถึงห้านาทีเขาก็เรียนรู้แล้ว น้องนางเนี่ยจะตื่นหรือไม่ตื่นขึ้นอยู่กับพ่อแสนสุขนะคะ ถ้าพ่อแสนสุขพาตื่นเขาก็ตื่นนะคะ เพราะว่าเขาเขาก็เขาก็ตามพ่อนะคะ แม่แม่เหมือนเด็กอะค่ะ อืม มาลูกนางมามามา <laughs> แต่ก่อนหนูก็รถแมคโครเดี๋ยวนี้หนูกลัวแมคโครเหรอลูกหืม <laughs> พอดีเอ่อรถมาใหญ่เออรถมาใหญ่รถมาเยอะค่ะแม่แม่นะคะ ก็เลย ทำให้เด็กๆงงกันหน่อยปกติ ก็จะมีแต่รถไถมาคันเดียววันนี้มาสองคันทีเดียวก็งงกันเนาะแม่แม่หา แต่ว่าก็ปกตินะคะ นี่ก็ยืนมองปกติค่ะ น้องนะวิ่งไปไหนลูก จะไปชนเขาเปล่าลูกดูหูตั้งค่ะ อยากรู้นะคะ อยากรู้ <laughs> เออ พ่อแสนก็กินหญ้าปกติเขาก็ปรับตัวได้แล้วนะคะ เมื่อกี้อาจจะตื่นตื่นหน่อยเพราะว่างงๆว่าเอ๊ะ ใครนะแปลกกลิ่นคือ คือแปลกกลิ่นในที่นี้คือไม่ใช่กลิ่นตาอ้วนไม่ใช่กลิ่นน้องนิกที่เขาคุ้นเคยนะคะ เป็นกลิ่นที่พี่ที่เขามาเอ่อทำงานนะคะ ก็เลยอาจจะงงๆกันหน่อยเขาก็ระวังตัวด้วยความที่เขาก็ตกมันด้วยนะคะ แต่ก็ไม่มีกระโดดไม่มีทำอะไรโยนใส่ใครนะคะ ก็ปกติก็ถือว่าเท่านี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ แม่แม่ช้างตกมันน้ำมันไหลอาบแก้มขนาดนี้เนาะ เจอแปลกกลิ่นทั้งคนแปลกกลิ่นทั้งรถต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่กระโดดใส่ไม่ทำอะไรใส่ใครเลยก็ ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะ ทางนี้ไม่ได้ตกมันนะคะ แต่ว่าเหมือนตกมันค่ะ <laughs> เนี่ยเขาเห็นพ่อเขากินเขาก็กินปกติค่ะแม่แม่พอแสนสุขเขาเริ่มปรับได้เขาก็ปรับได้ตามพ่อนะคะ อืม ก็มองปกติค่ะ กินปกติเลยนะคะ อร่อยเนาะลูก อ่า พี่รถคันใหญ่ก็ไปแล้วจ้านะคะ ก็เขาคาดไว้ประมาณน่าจะห้าถึงหกรอบก็หมดนะคะ แม่แม่ อืมพ่อจ๋าก็จับสัมผัสดูปกตินะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้เขาเรียกว่ายังไงนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้กระโดดหรือว่าไม่ได้แบบ เอ่อรำคาญใส่รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แม่เขาก็ปกติของเขานะคะถามว่าตกมันหนักไหมก็ดูเลยค่ะ <laughs> เต็มพิกัดเลยนะคะ ช่วงนี้เต็มพิกัดเลยนะคะ เอออยากรู้ <laughs> อยากรู้ ทีนี้อยาก อยากรู้ อยากรู้รถแมคโครแล้วค่ะ แม่แม่ไม่กลัวแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเขาก็เริ่มปรับตัวได้อะค่ะ เริ่มแบบอ๋อรู้แล้วว่า โอเค รถเขาไม่ได้ทำอะไรเราเขาก็มา ทำความสะอาดให้เรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้ ตกใจใคร ไม่พ่อแสนเขาตีมือไงเมื่อกี้เขาตีมือ <laughs> ทีนี้เดินพ่อแสนสุขเขาตีมือเพราะว่า เอ่อพี่ช่างเขาอยู่นะคะเขาแปลกกลิ่นเขาก็ตีมือระวังตัวไว้เนาะอืม
พอแทงเลยบ่
<laughs> อ่าเนี่ยนะคะ ก็กินปกติค่ะแม่แม่ อ๋อพอดีพี่เขามารถสองคันเลยง่ายทีนี้จะเร็วค่ะแม่แม่ค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอ่อ ขนไปทิ้งเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อตอนนั้นก็ติดติดทำบ้านด้วยนะคะ ก็เลยพื้นที่อะไรไม่ตรงไม่อะไร ทำอะไรก็กลัวผิดพลาดไปหมดนะคะ ทีนี้เสร็จจากทางนั้นเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ มาลุยทางนี้ต่อให้สะอาดเหมือนเดิมนะคะ ลูกนางหนูเอื้อมไม่ถึงดอกลูกหนูงวงน้อยอยู่ <laughs> อยากเห็นพ่อจ๋าเขายื่นไปหารถก็ยื่นไปตามเขาค่ะ เห็นพ่อทำอะไรก็ทำตามทุกอย่างนะคะ เพราะว่า เขาเขาก็เรียนแบบพ่อเนาะแม่แม่ค่ะเขาอยู่กับพ่อ อ่ะลูกนางโอ้ เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งละเออเก่ง
<laughs> อันรอยขีดๆตรงนี้เนี่ยเป็นนานแล้วนะคะ ไม่รู้ไปข่วนอะไรมานะคะ แม่แม่ เป็นเป็นมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูพี่ช่างเขาทำงานนะคะ
เออมา
ตรงน้องนางนี่เขาว่าสามรถค่ะสามรถก็เสร็จนะคะ
เออเก่ง
โอเค ดูเขาเก่งแล้วเนี่ย <laughs> เขาเก่งแล้วเขาเก่งแล้วเขาเก่งแล้ว อะไรลูกอะไรเอาอะไรเอาอะไรมานี่มาเร็ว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 อ้าว เอาเก่งแล้วนะ เก่งแล้วนะโอ้ รถผ่านใกล้ๆก็ เขาก็กล้ายืนอยู่กล้ามองแบบเอ่อรู้ว่ามีน้องนิกมีตาอ้วนอยู่นะคะ ก็ไม่แบบ ไม่ไม่ตื่นมากอะค่ะแม่แม่เขาก็เริ่มปรับตัวปรับอะไรได้เนาะ ด้วยความที่เราก็ต้องอยู่ข้างๆเขาด้วยนะคะ อยู่ข้างๆแบบว่าดูเขาด้วยนะคะว่าเออนู่นนี่นั่นอ่านเธอทีนี้อยากขึ้นรถแล้ว <laughs> อยากขึ้นรถเขาเห็นรถแมคโคร <laughs> เห็นแมคโคร เออเห็นแมคโครก็เห็นกล้วยก็อยากกินนะคะ เออ ถามว่าเออนี่ให้ให้ให้คุณน้าเขาป้อนกล้วยให้น้องนางจะได้ไม่กลัวนะคะ จะได้ไม่ตื่นเนาะเออ โอเค นะคะก็เป็นการฝึกลูกไปในตัวด้วยค่ะทำไมว่าทำไมไม่เอาลูกออกไปก่อนออกไปไม่ได้นะคะพ่อจ๋าตกมันอยู่ค่ะนะคะแม่แม่ ต้องให้เขาอยู่เป็นเพื่อนพ่อจ๋าถ้างั้นจะเป็นอันตรายกับพี่ๆเขาเนาะทีลูกเขาหายอารมณ์เสียแล้วใครเอาลูกฉันไปนะคะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเรารอดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมก่อน ฝั่งนี้ก่อนดูพี่ๆเขา เอ่อยกขึ้นนะคะ มีแต่ใบหญ้าที่ตายนั่นแหละค่ะแม่แม่ต้นหญ้านะคะเศษอึต่างๆเท่านั้นเองนะคะ โอเคไปกันค่ะเราดูตอนจบกันเนาะ พ่อจ๋าก็ปกติค่ะแม่แม่กินอาหารปกตินะคะ โอเค ไปดูกันต่อครับ อ่ะก็มืดเลยนะคะแม่แม่พอดีเตรียมเก็บเอ่อกวาดทำความสะอาดพอดีรถไถคุณปู่มาด้วยนะคะก็ยังเหลืออีกกองหนึ่งข้างหลังนะคะพอดีมันมืดก่อนนะคะแม่แม่พี่เขาทำไม่ทันนะคะเพราะว่าหน้าหนาวก็มืดเร็วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะมาทำต่ออีกวันหนึ่งตอนเช้าก็ขนอีกสะอีกสามรอบก็น่าจะหมดนะคะ นี่พี่เขาก็จอดรถไว้ตรงนี้เลยค่ะเพื่อพรุ่งนี้จะได้เสร็จไวๆเนาะแม่แม่ค่ะก็แกก็เร่งสุดๆแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ที่ มัน มันแบบมันมืดเร็วมากนะคะแป๊บหนึ่งก็มืดแล้วเนาะก็เลย พักไว้ก่อนนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ อันนี้ก็หญ้าสวนใหม่ที่เราได้ไปซื้อนะคะที่แม่แม่ช่วยเมตตาช่วยซื้อผลไม้ลูกนางนะคะ อ่า ลูกนางน้อยก็ กินหญ้าอยู่ค่ะตอนค่ำคืนนี้ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะยังไงพรุ่งนี้น้องนิกจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าบ้านเป็นยังไงไถแล้วเป็นยังไงนะคะแต่ว่าก็โล่งเลยหลังน้องนางนะคะแต่ว่าจะเหลือตรงพ่อจ๋าอยู่ประมาณสามรถเพราะว่า ไปไม่ทันจริงๆนะคะแม่แม่พี่ๆแกก็เร่งแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะมืดก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสู้กันใหม่เนาะเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ